สวัสดีครับ <laughs> โดนๆ มาเจอกันเทื่อนึงเนาะ พบกับผมครับ พิณคนธรรพ์เลยกับวนเกษตรนะครับ เอามื้อนี้มารีวิวพิณนะครับ นี่เป็นพิณไอ้ดอกนี้เคยเอามาเล่นรีวิวทีนึงแล้วเด้นะครับ แต่ก็ยังอยู่นะครับ เป็นไม้ชิงชันเนาะ ตัวนี้บ่มียอดนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ย เป็นแบบนี้เลยนะครับ พิณเฮ็ดให้คนถนัดขวานั่นแหละเล่นนะครับ เป็นสินะครับ เป็นโปร่งไฟฟ้าเนาะ โปร่งไฟฟ้า เป็นไม้ที่เรียกว่าชิ้นเดียวนะครับ สร้างเอางาล่ะ <laughs> เฮ็ดให้ถาวรแข็งแรงเนาะ เป็นพิณ 15 เพจ เป็นรูปแบบโบราณโบราณเฮาจักหน่อย ก็ห่างหายกันไปโดน ยากภารกิจอยู่กับเกษตรกรเนาะ ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหน่ ช่วงนี้ก็เสร็จจากงานไร่งานสวนแล้วล่ะ ก็สิมาเริ่มเฮ็ดใหม่แล้วบัดนี้นะครับ ฟังเสียงเป่าๆ เขาเบิ่งครับผม อันนี้ภาคที่บ่ใช้ไฟฟ้าเนาะ เดี๋ยวก็จั่งค่อยสิมาเล่นเพลงต่างๆ ให้ฟังเบิ่งดอก ภาคไฟฟ้านี่มาฟังเสียงเป่าๆ เขาเบิ่ง ดวงนี้ก็ยังว่างอยู่ครับ ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามา ทักเข้ามาได้นะครับ ทักเข้ามาได้ ไม้ชิงชันก็โดนๆ ยังค่อยมีเด้อ อันไม้ชิงชันนี่ก็ได้ เสียงเป่าๆ เขาเนาะ เห็นไหมครับ ครับ หาสนใจก็ หากว่าท่านใดสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ สวยนะครับ เป็นไม้ชิ้นเดียว ก็มีติดกับพี่แน่ สวยงามครับ อย่างดีเลยนะ <laughs> นานๆ ก็จั่งค่อยสิมีมาเด้อ อันไม้อันชิงชันนี่ก็ได้นะครับ ทักทายเข้ามา เดี๋ยวก็มาค่อยฟังภาคไฟฟ้าครับผม ฟังเพลงจบไปเพลงหนึ่งเนาะ ฟังหนึ่งเนี่ย <laughs> อันนี้มาฟังภาคไฟฟ้าผม อันนี้เป็นลายน้อยเนาะ เป็นทางลายน้อย ลายเบสิกเพิ่น ก็คงสิเอาไว้ประมาณส่ำนี้เนาะครับ สนใจอยากนั่นก็ทักทายเข้ามาครับ เป็นพิณขนาดกลางๆ นะครับ กว้างก็สิอยู่ประมาณ 10 นิ้ว ความยาวเมตรหนึ่งพอดีนะครับ เป็นงานชิ้นเดียว ไม้ชิ้นเดียว อันนี้บ่มียอดนะครับ เฮ็ดแบบนี้ เป็นของข้างขวานะครับ ผมเป็นถนัดซ้ายนะ แต่ผมได้มาหันอันนี้เล่นเบิ่งซื่อนะครับ ขอบคุณหลายครับที่เข้ารับชมครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> เจอกันตอนเย็นๆ นะครับผม เอามาฟังเพลง ฟังเพลงครับผม ก็ด้วยชื่นชอบในบทเพลง แล้วก็ชื่นชมในศิลปิน ก็ไม่มีเจตนาจะละเมิดลิขสิทธิ์เนาะ นำมาฝึกหัดร้องใส่กับเสียงพิณนะครับ เล่นยากหน่อยครับ อ้าว ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยครับผม ฟังของอาจารย์เทพพร เพชรพลครับ จากน้องที่ บขส จำไวัดวอบอ ถิ่นเกิดบ้านเก่า น้ำตาไหลหมดหวังใจให้กระป๋อง บัตรไฟมันคนไข้สิบ่เศร้า ไหลละ ไหลกันคนละบ่อน สั่งน้อยช่าง ยโส เดือนห้าเดือนหก ไอจะลกมาเคียงนอน อยู่คอยคอยท่าอยู่บ้านก่อนเด้อ เป็นใจใหม่จะเปลี่ยนไปใบบางอ่อน อย่าเฝ้าเก็บเงินเป็นก้อน แล้วจะย้อนมาพนม อย่าสู่ลืมเด้อลาวันที่13เมษาให้มาท่าอยู่หม่องเก่าอยู่หม่องเก่าอยู่หม่องเก่า หม่องที่เอิ้นสั่งเจ้า น้องอย่าเฝ้าลืมคำที่อ้ายขอ สงกรานต์บ้านเฮา ให้นงเยา มายืนรอ ที่บขสจังหวัดวบเด้อเรานาง รถจะเคลื่อนจากขวัญเพื่อนซะแล้วน้อง แต่รถดังก้องแสดงว่าสองเราต้องห่าง เที่ยวเห็นหน้าน้ำตาเจ้าไหล เส้นทาง เดินสร้างไปวังวังเด้อละนาง หากโอกาสน้องว่างเห็นไปบังโอมอ สวัสดีครับ